ชีวิตยามพักผ่อนนะคะยามว่างยามกลับมาเมืองไทยเนาะมันก็ได้พักผ่อนเต็มที่ แต่ถ้าเป็นชีวิตในช่วงการทำงานหรือสู้ชีวิต มันก็ต้องต่อสู้กันต่อไปพี่น้องขา วันที่เราจะสบายได้ก็ต่อเมื่อเราอุ่นใจและมีเงิน support ในกระเป๋าตัวเอง เพราะฉะนั้นก็อยากฝากบอกทุกๆคน ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ต้องสู้ ต้องดิ้นรนแต่หนึ่งสิ่งสำคัญ อยากบอกว่าต้อง save เก็บส่วนหนึ่งให้กับตัวเอง ไว้สำรองยามที่เราไม่มีแรงที่จะทำงานนะทุกคนนะ อายุยังน้อยทำงานได้มีเงินก็เที่ยวบ้างให้พอดี แต่ส่วนที่ดีจริงๆ อย่าลืมเก็บส่วนหนึ่งเพราะชีวิตคนเราอายุมากขึ้นไปทุกทุกวัน วันหนึ่งเราไม่มีแรงที่จะทำงาน รายได้เราก็ถดถอย แต่รายจ่ายเราใช่ว่าจะลด เพราะฉะนั้นต้อง save และคิดตรงนี้ให้ดียายจ๋าขอฝากถึงทุกๆคนนะคะ ขอเป็นกำลังใจอยู่ที่ไหนก็สู้อยู่ที่หัวใจเราเนาะเมืองไทยก็สู้ต่างแดนก็สู้อยู่ที่ คนที่น่าอิจฉาที่สุดคือคนทำงานเก่ง และน่าอิจฉายิ่งกว่าคือคนที่เก็บเงินเก่งและ support ตัวเองได้ตลอดเวลาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ต้นทุนไม่ได้มากมายสำหรับเรา แต่ต้องมีเพื่อตัวเรานะทุกคน วันแล้วก็ไปจ้า เดินเล่นชมบรรยากาศบ้านเฮา เด้มาเที่ยวบ้านเจ้าของยังเดินบ่ทั่วเด้นี่ <laughs> บ้านเจ้าของแต่จำภาพเก่าของเจ้าของบ่ได้แล้วเด้อปัจจุบันนี้สวยงามนะคะ เข้ามาแต่งเติมให้ เป็นที่ท่องเที่ยวสวยงามมาก